ไปเลยนะ ไปนะ งั้นรบกวนที่คุณพนิธาเลยครับ
ค่ะ
คอนเซ็ปต์งานวันนี้หน่อยครับ
ค่ะแน่นอนนะคะวันนี้เป็นงาน launch นะคะ New Blush ของ NARS นะคะภายใต้คอนเซ็ปต์ NARS New Blush นะคะถือเป็นการปฏิวัติวงการของ blush ของ NARS นะคะมาหลายสิบปีนะคะที่เราไม่ได้มีเรื่องของ New Formula นะคะซึ่งเป็นวีแกนด้วยนะคะมีทั้ง New Packaging นะคะรวมถึง New Technology ด้วยนะคะที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ NARS เลยค่ะ
วันนี้ได้สองสาวฟรีนเบคกี้มาร่วมงานด้วยเป็นยังไงบ้างทางนาเป็นไงบ้าง
ยินดียินดีมากๆเลยนะคะต้องบอกว่าน้องทั้งสองเป็นเป็นสองสาวที่นำเสนอในเรื่องของเทรนด์ของคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็ NARS Blush เองเนี่ยถือว่าแบบเหมาะกับน้องๆมากๆเลยเพราะเรามีถึง ยี่สิบ เฉดสีนะคะแล้วก็ในส่วนของสีสันเองเนี่ยก็ติดทนนานถึง สิบหก ชั่วโมงเลยน่าจะตอบโจทย์นะคะสาวๆรุ่นใหม่ในวันนี้เลยนะคะ
อย่างวันนี้มีผลิตภัณฑ์ไทยอะไรที่เป็นไฮไลท์ของงานบ้าง
ไฮไลท์ก็คือ blush นะคะคือ blush on นะคะของ
มา
NARS เลยซึ่งวันนี้เรามีสีใหม่นะคะถึง ยี่สิบ เฉดสีนะคะแล้วก็ติดทนนานถึง สิบหก ชั่วโมงเลยอย่างเช่นน้องเบกกี้กับน้องฟรีนนะคะใช่วันนี้ใช้แบบใช้สีอะไรบ้างนะคะ
น้องฟรีน
ทัชมาฮาลกับโดเช่
ใช้ใช่ไหมคะ ของคุณบิต้าแล้วก็ของน้องฟรีนเป็น
เอ๊ะ
ใช่เห็นไหมคะสองสีเนี่ยทำให้หน้าของเรามีมิติเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ฟรีนเบคกี้เป็นไงบ้างมาร่วมงานกับ NARS วันนี้
ดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆที่ได้ร่วมงานกับนา
ใช่ เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะใช่เพราะว่าเอาจริงๆคือเป็นแฟนคลับนะอยู่แล้วก็แอบใช้ Orgasm ตั้งแต่แบบ
ค่ะ
จำจำได้เลยตั้งแต่ว่าเล็กๆแบบตัวเด็กๆตัวน้อยอยู่เลยใช่ก็ยินดีมากค่ะที่ได้เป็นเกียรติมาร่วมงานกับนา
ตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็ดีใจเหมือนกันนะคะชอบชอบตั้งแต่เด็ก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีโทนสีไหนที่เราชอบเป็นพิเศษบ้างไหมที่แบบเฮ้ยโอเคเป็นโทนสีประจำตัวที่เราใช้เป็นประจำอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆตอนเด็กอะใช้ทั้งคอนซีลเลอร์แล้วก็ใช้ blush ของ Orgasm อยู่แล้วแบบมันเป็นสีขายดีเป็นสีฮิตใช่ไหมคะใช่ใช่
หนูว่าหนูชอบ Orgasm ค่ะใช่
กันเลย
ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยนนิดหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่เป็นนิว
ใช่เป็นนิว
เหมือน shimmer น้อยลงใช่ไหมคะ
ใช่
จริงๆสีของ NARS เนี่ยสวยทุกสีเลยจริงๆนะคะไม่
ใช่
ใช่ค่ะ
ว่าจะใช้สีอะไรก็สามารถเข้ากับสีผิวของพวกเราทุกคนได้เช่นกัน
แต่ว่าจะไปไหนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ว่าจะลุคไหนก็สามารถเลือกสีให้เข้ากับคุณได้เลยนะคะ
เหมือนฟรีนกับเบคกี้ก็เป็นแฟนคลับ NARS อยู่เหมือนกันนะการ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะตอนร่วมงานกับน้องตอนที่ถ่ายรูปอะค่ะเราถ่าย shooting กันเนอะคือออกมาสองคนคือออร่ามากนะคะไม่ว่าจะแบบลองด้วยสีอะไรหรือปัดด้วยเฉดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้ากับลุคทั้งสองคนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นเรากดพยาฝากงานดีๆวันนี้
ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะฝากงานเอ่อเอ่อ NARS New Blush ในวันนี้ด้วยนะคะงานนี้เนี่ยจะจัดอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะถึงวันที่ สิบเก้า แต่ว่าทุกท่านสามารถช็อปนะคะเครื่องสำอาง NARS ได้ที่เคาน์เตอร์ NARS ทุกสาขานะคะรวมถึงออนไลน์ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
insert กันทุกคนเดี๋ยว insert ก่อนนะคะ
ค่ะ